สวัสดีค่ะ พ้อกันกับช่องยายมงยามเช้า มื้อนี้สิมาเฮ็ดอ่อมเนื้องัวใส่บักอึค่ะ สิ่งที่เตรียมไว้ก็มีอันนี้บักอึค่ะ หั่นเป็นชิ้นเรียบร้อย เนื้องัวหั่นซอยเรียบร้อยค่ะ มีผักชี ผักอีตู่ ต้นหอม นี่ก็เป็นเครื่องแกงเคียงอ่อมค่ะ มีหอมแดง พริก ใบมะกรูด ตะไคร้ค่ะ เนื้องัวลงในหม้อเลยค่ะ ตั้งไฟเลยค่ะ เตาถ่านพี่น้อง ผิงไฟไปนำ ใบมะกรูดค่ะ ปรุงเครื่องลงไปคั่วใส่กันเลยค่ะพี่น้อง น้ำปลาร้าลงไปเลยค่ะ เกลือค่ะ ผงชูรส เติมรสดีนิดหน่อยค่ะพี่น้อง เพื่อความนัวแซ่บ ใส่ตะไคร้เพิ่มลงไปอีกค่ะ พอคั่วเนื้อกับเครื่องเข้ากันแล้วก็เติมน้ำเลยค่ะ บักอึลงไปเลยค่ะ ระหว่างรอให้บักอึกับเนื้อสุก เราก็มาหั่นซอยผักไปค่ะ ผักชีค่ะ ต้นหอม ชิมเบิ่งรสค่ะ เติมน้ำปลาลงไปค่ะ คือกระสุกแล้วพี่น้อง เอาผักลงไปเลย ผักชีค่ะ ต้นหอม ผักอีตู่จ้า สุกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อ่อมเนื้องัวใส่บักอึใส่ผักชีผักอีตู่หอมๆค่ะ เสร็จเรียบร้อย ยกลงจากเตาได้เลยค่ะ
เอาน้ำมาทางนี้ มันเป็นหยังมันคือด่างล่ะ
แล้วล่ะเด้อพี่น้อง กินข้าวกับอ่อมเนื้องัวใส่บักอึใส่นำกันเด้อค่ะยามมื้อเช้า คลิปนี้ยายมงก็เฮ็ดเสร็จเรียบร้อย ก็ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายมงนำแหน่เด้อ สวัสดีค่ะ